สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ค่ะตาจะขอมารีวิว skincare ที่มีความเป็นเอกลักษณ์สูงมากนะคะ เพราะว่าเขาทำมาจากรังนกนั่นเอง หลายๆคนคงจะทราบกันดีนะคะว่ารังนกเนี่ยเป็นที่นิยมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย เป็นอาหารเสริมที่นอกจากจะช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายของเราแล้วนะคะ ยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้อ่อนกว่าวัยด้วย จะเสียก็ตรงที่ราคาค่อนข้างแพงเลยนะคะ วันนี้ตาลก็เลยอยากจะหยิบยกเอา skincare ที่ทำจากรังนก มีสรรพคุณที่น่าสนใจแต่ว่าราคาย่อมเยา พูดได้ว่าเป็นราคานักศึกษาก็ว่าได้เลย มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ทั้งเซตนี้นะคะเป็น skincare จากแบรนด์ bio-essence ค่ะ มีวางขายอยู่หลายประเทศเลยนะคะ แต่ว่าที่ไทยเนี่ยก็คือสามารถหาซื้อได้ที่ร้านวัตสันค่ะ ส่วนผสมหลักนะคะก็คือจะมีสารสกัดจากรังนกที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวชั้นนอก ช่วยปรับความยืดหยุ่นของผิวทำให้ริ้วรอยก่อนวัยอันควรดูลดเลือนลงนะคะ นอกจากนั้นก็จะมี Bio Whitening Peptide ช่วยลดจุดด่างดำแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นคอลลาเจนแคปซูล essence ที่ช่วยยกกระชับผิวแล้วก็เติมความชุ่มชื่นให้แก่ผิวค่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ Skin Advancer หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะ ให้ใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยทาทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอเลย คือเขาจะเปรียบเป็นเสมือนโทนเนอร์ที่ปรับสภาพผิวของเรานะคะ ให้พร้อมเพื่อที่จะได้บำรุงในขั้นตอนต่อๆไป พูดง่ายๆก็คือเขาจะเป็นตัวแบบไปเสริมประสิทธิภาพให้ skincare ตัวอื่นๆนะคะทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวเนื้อของผลิตภัณฑ์นะคะ นี่เขาจะเป็นเหมือนเซรั่ม สีขาวๆแบบนี้ นี่อย่างนี้นะ แต่ว่าพอถูแล้ว เขาจะกลายเป็นเหมือนแบบน้ำไปเลยอะค่ะ เนี่ย กลายเป็นผลิตภัณฑ์น้ำไปเลยนะคะ แล้วก็ซึมซาบสู่ผิวได้รวดเร็วมากๆ หลังจากทาเนี่ยจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มขึ้นนะคะ เมื่อเตรียมผิวพร้อมแล้วนะคะ เราก็มาลง essence ที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนเข้มข้นกันเลยค่ะ การลง essence นะคะ ถือเป็นการบำรุงผิวอีกขั้นตอนหนึ่งก่อนการทาครีมที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับ skincare ชุดนี้ก็จะมีเจ้าตัวนี้เลย Plumping Capsule Essence นะคะ ที่เปรียบเสมือนกับเป็นเซรั่มค่ะ คือเขาเนี่ยจะเข้าไปดูแลเรื่องริ้วรอย แล้วก็ความแห้งกร้านของผิวโดยตรงนะคะ แบบเข้าไปช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดเลย สัมผัสเขานะคะ จะเป็นเนื้อเจลแบบนี้ นี่ เป็นเจลใสๆนะคะ บางเบามาก ซึมซาบเร็วอีกเช่นกันนะคะ หลังจากทาเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่น นุ่มเด้ง แล้วก็ดูอิ่มน้ำมากขึ้นค่ะ Step ที่สามนะคะก็คือ Essence in Cream ค่ะ ตัวนี้หรือว่าครีมบำรุงผิวนั่นเอง ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลย คือเขาเนี่ยจะอุดมไปด้วยคอลลาเจน essence เข้มข้นที่จะไปช่วยยกกระชับผิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวค่ะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนนะคะที่ใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์ตลอดทั้งวันเนี่ย ตาลแนะนำว่าควรจะทาครีมบำรุงผิวทุกวันนะคะ เพราะว่าเจ้าครีมบำรุงผิวตัวเนี้ยเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวได้ดีที่สุดค่ะ ตัวเนื้อครีมนะคะเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้ เป็นเนื้อครีมเข้มข้นนะคะแบบนี้ แต่ว่าเกลี่ยไม่ยากนะ คือทาแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มมากนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ Overnight Mask หรือว่า Sleeping Mask นั่นเอง ตาลบอกเลยว่าตัว Overnight Mask เนี่ยเป็น skincare ที่สาวๆไม่ควรจะมองข้ามนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยร่างกายของเราหรือผิวพรรณของเราเนี่ยเขาจะซ่อมแซมตัวเองได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้นะคะเขาจะไปช่วยบำรุงแล้วก็ซ่อมแซมผิวอย่างเข้มข้น รวมถึงยังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวของเราเนี่ยตลอดทั้งคืนเลย ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่า Amazing มาก เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ย พอเรากดลงไปนะ อ่ะเราเอาแบบครีมขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบ เละๆใช่ปะ แต่พอทิ้งไว้อะค่ะ สักพักอะ ตัวเนื้อครีมเขาจะแบบผสานกันแล้วก็ ผิวหน้าเรียบเหมือนแบบเหมือนเพิ่งเปิดกล่องออกมาใหม่อะ เป็นแบบพุดดิ้งมากๆ อันนี้ชอบ โอเค <laughs> พอพูดถึงตัวเนื้อมาสนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี่ย ใสๆแบบนี้นะ เราก็แค่ทาลงไปนะคะ ทั่วทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอ โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ ทาแล้วก็นอนไปเลย เนี่ย นี่เดี๋ยวตาลให้ดูภาพถ่ายนะคะ เป็นสภาพผิวหน้าของตาลหลังการล้างหน้าเสร็จแล้ว คือผิวเนี่ยจะค่อนข้างแห้งเลยทีเดียว ถัดมาค่ะจะเป็นสภาพผิวหลังจากการบำรุงผิวด้วย Bio-essence Bird's Nest บวกเปปไทด์ยกเซตเลยนะคะ ส่วนภาพสุดท้ายก็คือจะเป็นสภาพผิวหลังจากที่ตาลตื่นนอน จะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวเนี่ยยังชุ่มชื้นแบบดูดีมากๆนะคะ ไม่มีความแห้งกร้านเลย นอกจากนั้นก็นุ่มเด้งแล้วก็ดูอิ่มน้ำสุดๆเลย เมื่อเรามีผิวที่ดีนะคะ ผิวที่ชุ่มชื้นเนี่ย ไม่ว่าจะแต่งหน้าลุคไหนๆก็ออกมาสวยแน่นอนค่ะ สาวๆคนไหนนะคะที่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าผิวแบบแห้งกร้านหรือผิวเหี่ยวเนี่ย จะรู้ได้เลยว่าวันนั้นแต่งหน้าออกไปยิ่งโทรมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะแต่งหน้าออกมาสวยผิวดูเป็นผิวนะคะ ก็ไม่ควรละเลยขั้นตอนการบำรุงผิวหน้านะคะ เพื่อทำให้ผิวเราดูนุ่มเด้งชุ่มชื้นแล้วก็มีชีวิตชีวานั่นเองค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว skincare จาก Bio-essence ยกเซตเลย หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามตาลด้วยนะคะ จะได้มาดูกันว่าคลิปหน้าจะมาในหัวข้ออะไร แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย